คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านครับผมก็ วันนี้ผมมี ฟุตบอลมานำเสนอนะสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ เก้า กยหกสี่ นะครับ คนที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ย เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มสำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมีเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ก็ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ พร้อมเมื่อไหร่เราก็ซื้อวันนั้นนะครับ เพียงในราคาแค่ สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดจำนวน ห้า คู่ เช่น วี ไอ พี หนึ่ง สอง และผลงานพี่เสือที่มีอันดับที่ดีที่สุดนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็มีการซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ และตุลาคมนี้ที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ย มีการเข้าใช้หน้าเว็บไซต์ได้แล้วนะ สามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บเพื่อซื้อสื่อแล้วนะครับ วันไหนที่ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียอะไรนะครับ พร้อมใช้วันไหนก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ เมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยทางเราเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็สมาชิกสามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้แล้วครับ ใครที่สนใจเนี่ยแอดไปได้เลยครับ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้มันเป็นวันที่ว่าฟุตบอลน้อยมากนะครับ คือ คือแข่งกันน้อยมากๆ มันจะไปพวกทีมชาติ สองสาม คู่แล้วก็ไปฟุตบอล ยู ยี่สิบ ไปเลยของบอลบอลบราซิลเนี่ย ก็วันนี้ขอไปฟุตบอลบราซิล ซี พี แอล นะครับ อ่า คู่ เอส อี อาร์ ซี บราซิล ยู ยี่สิบ นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนเกลมิโอ โอชันโก เยาวชนนะครับ คู่นี้เนี่ย เป็นบอลบราซิลนะ เตะเวลาตีหนึ่งนะครับ ก็ราคาเนี่ย ของคู่นี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเกมิโอเนี่ยต่อครึ่งควบลูกนะ จ่าย ศูนย์จุดเก้าสาม ให้ลอง บราซิล ยู ยี่สิบ เนี่ยจ่าย ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมา สาม ลูกนะครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดศูนย์ จ่ายต่ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ น้ำเต็มพอดีนะครับ และราคาพูแรกที่เปิดออกมาเนี่ยเป็นฝ่ายเกมิโอเนี่ยให้ชนะ หนึ่งจุดหกเจ็ด พูเสมออยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ และให้พู เอส อี อาร์ ซี บราซิลเนี่ยชนะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่คือราคาเปิดตั้งต้นนะครับ และราคาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยไหลแล้วนะ ไหลให้เกมิโอนะ โอซันโกเนี่ยไหลไปต่อหนึ่งลูกแล้วนะครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ให้ลอง อี อาร์ ซี บราซิลเนี่ยจ่าย ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ และราคาสูงต่ำเนี่ยก็ขยับหนีไปที่ สาม ลูกควบนะ จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เช่นกันนะครับ และราคาพูเนี่ย ก็ปรับมาให้เกมิโอชนะ หนึ่งจุดสี่ห้า และภูเสมอก็หนีไปที่ สี่จุดสามสาม และให้ภูเจ้าบ้านชนะ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าเราดูราคาภูตั้งต้นกับราคาภูปัจจุบันเนี่ยถือว่าไหลไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่การที่ต่อ ราคาแต่การที่ต่อหนึ่งลูกเนี่ยแล้วภูของบอลต่อที่ชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เนี่ยคือรับประกันเลยนะว่าเกมิโอเนี่ยโอซันโกเนี่ยมีแน่ๆหนึ่งลูกมีแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าเกมิโอเนี่ยจะจบคมได้ มากเท่าไหร่นะครับสำหรับบอลคู่นี้เนี่ย ส่วนทีม เอส อี อาร์ ซี บราซิล ยู ยี่สิบ เนี่ย สี่ห้า นัดหลังเนี่ยยิงใครไม่ค่อยได้เลยนะ แล้วก็เสียประตูเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือเล่นนอกบ้านเนี่ยต่ำๆเนี่ยต้องเสียอย่างน้อยๆเนี่ยส่งประตูให้เราเห็นเลยนะ และ สี่ห้า นัดหลังสุดเนี่ย ก็มีประตูครึ่งแรกให้เห็นทุกนัดนะครับ และสถิติของ เอ อี อาร์ ซี บราซิลเนี่ยสามนัดหลังสุดที่เฝ้ารังเนี่ย ก็แพ้ซาเปาโล หกศูนย์ แพ้ซาเมนโต สองศูนย์ แพ้โอซันกูอูเด็ก หกศูนย์ และยิงในครึ่งแรกทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าสภาพทีมถือว่าย่ำแย่พอสมควรนะครับ ส่วนเกลมิโอเนี่ย สี่ห้านัดหลังสุดเนี่ยเกลมิโอเนี่ย ยิงคู่แข่งได้ทั้งหมดสามนัดเลยนะ นัดแรกที่เปิดมาเดือนแปด สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ สองสอง ก็ยิงคู่แข่งได้ แล้วก็เล่นในบ้านก็แพ้โอซันกูอูเด็กนะแล้วก็ยิงคู่แข่งได้เหมือนกัน มีอยู่วัดมีอยู่ครั้งหนึ่งก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนแปดเนี่ยออกไปแพ้ซาเปาโล หกศูนย์เลยนะ ยิงคู่แข่งไม่ได้แล้วนัดล่าสุดเนี่ยก็เล่นในบ้านก็แพ้ออสโตเยาวชน หนึ่งสี่ ก็ยิงคู่แข่งได้เหมือนกัน แล้วก็สี่นัดที่ผมบอกไปเนี่ยมีประตูครึ่งแรกให้เห็นทั้งหมดเลยนะ และสองนัดล่าสุดที่เกมิโอออกไปเยือนเนี่ยก็มีประตูครึ่งแรกให้เราเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะทั้งสองนัด คือ คือยิงได้ก็พร้อมเสียได้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมมองนะว่าเรทราคาที่ต่อมาเนี่ยอยู่ที่ว่าเกียร์มิโอนี่แหละว่าโอซันโกเยาวชนเนี่ยจะยิงใส่ เอส ซี อาร์ ซี บราซิล ยู ยี่สิบ ได้หรือไม่ เพราะว่าเจ้าบ้านบราซิล ยู ยี่สิบ เนี่ยยิงใครไม่ค่อยได้เลยนะ และราคาที่ไหลไปในทิศทางจากบอลต่อครึ่งครบลูก แล้วไหลไปต่อหนึ่งลูกเนี่ยแล้วภูสนับสนุน หนึ่งจุดสี่ห้า แล้วภูเสมอเนี่ยจาก สามจุดแปดศูนย์ เนี่ยหนีไปที่ สี่จุดสามสาม และให้เจ้าบ้านเนี่ยจากที่ชนะเนี่ยภูเจ้าบ้านชนะเนี่ยจาก สี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็ไหลหนีไปที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะ ถือว่าไหลไปในทิศทางที่เดียวกันนะ ซึ่งผมมองว่านะ บอลคู่นี้นะครับอยู่ที่เกียร์มิโอเลยครับโอซันโก้เนี่ยจะยิงคู่แข่งได้หรือไม่แต่มัน มีอะไรที่ว่ามันผิด ผิดสังเกตอยู่คือว่า เอส ซี อาร์ อี บราซิล ยู ยี่สิบ เนี่ย คือยิงใครไม่ได้แต่ว่าเกียร์มิโอเนี่ยไปต่อไม่ขานนะราคาแรกเนี่ยคือต่อแค่ครึ่งครบลูกเอง ศูนย์จุดเก้าสาม ให้ลอง ศูนย์จุดแปดแปด ซึ่งราคาการจ่ายน้ำตรงนี้นะผมยังมองเลยว่า เอส อี อาร์ ซี บราซิลเนี่ยสู้นะครับ ส่วนภูเนี่ย ภูราคาตั้งต้นที่เปิดมาเนี่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด กับเกมโอให้ชนะบอลต่อครึ่งครบลูกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ภูเสมอ สามจุดแปดศูนย์ ราคาตั้งต้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ของเกมโอทั้งหมดนะครับ และ และปัจจุบันเนี่ยไหลไปต่อหนึ่งลูกเนี่ยแล้วพูขยับลงมาน้อยเนี่ย หนึ่งจุดสี่ห้า เนี่ยแล้วพูเสมอเนี่ยจาก สามจุดแปด ไป สี่จุดสามสาม เนี่ยซึ่งผมมองว่า อยู่ที่เกียวมิโอโอซานโกเยาวชนเนี่ยครับว่าจะทำได้ไหมสำหรับวันนี้ ก็วันนี้นะครับไปฟุตบอล บราซิล ซี พี วาย นะครับเตะเวลาตีหนึ่งนะ คู่ระหว่าง เอส อี อาร์ ซี บราซิล ยู ยี่สิบ นะครับเจอเกียวมิโอโอซานโกเยาวชน ถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ย ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ นะครับ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นและใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางเรามี เปิดระบบเรียบร้อยเลยนะคือแอดไปเลยครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับก็ S O V E R หนึ่งหกแปด นะครับ S O V E R หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ